สวัสดีครับ มาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ เดือนหน้านี่วันที่ 21 ถึง 26 กุมภาพันธ์ฮะก็จะมีงานเสวนานานาชาติฮะหรือ Gathering นะฮะประจำปี 2024 จัดโดยมูลนิธิอันวีชนานะฮะ งานนี้ก็จะจัดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะฮะ ชื่อว่า Chestnut Hill Resort นะฮะ ก็จะมีการลงทะเบียนแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะฮะค่าใช้จ่ายก็จะเป็นรวม ที่พักเรียบร้อยแล้วนะฮะกิจกรรมก็จะ มีการเสวนาฮะมีการพูดคุยเป็นหัวข้อนะฮะ เช่นว่าทางออกจากวิกฤตโลกมีไหมเราร่วมกันสร้างสังคมที่ดีงามได้ไหมนะฮะ นอกจากนี้ก็จะมีการ มีโยคะนะมีการออกกำลังกายสถานที่ก็เป็นสถานที่เป็นรีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางขุนเขานะท่านที่เคยไปแล้วก็คงทราบดีว่าบรรยากาศดีมากๆเลยสำหรับการลงทะเบียนที่พักนี่ก็จะมีรายละเอียดที่ผมจะแนบเข้ามาให้นะมีอาหาร3มื้อนะฮะมีการพักผ่อน ตั้งวงพูดคุยกันมีการสนทนาหมู่สนทนาร่วมแล้วก็มีการพูดคุยกันส่วนตัวแล้วแต่นะฮะท่านที่สนใจนะฮะกิจกรรมนี้ ลองติดต่อและสอบถามรายละเอียดสำหรับการลงทะเบียนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ